ลองคุยกัน
ลองคุยกัน
ลองธีรศักดิ์ธนวรากุล
กันได้ศรัทธา
ตลาดหุ้นไทยถูกขายทำกำไรลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1,300 จุด แต่ยังประคองตัวที่บริเวณ 1,280 ความเสี่ยงในฝั่งของต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้น แนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรมาคุยกันครับ ตลาดหุ้นไทยการมองอย่างไรครับสำหรับในสัปดาห์นี้ครับ
ครับพี่ลองก็ หลังจากมีการแถลงเขาเรียกอะไร Quick Big Win ของทางรัฐบาล
ครับ อ๋อ ครับ
ที่ไปแถลงหลังจากประชุมกับทางฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ตลาดหลักทรัพย์สภาอุตสาหกรรม
อาใช่
คือก็บอกว่าชัดเจนแล้วฮะว่าจะมีคนละครึ่งเดือนตุลาเป็นคนละครึ่ง
ครับ
plus
อืม
นะครับแล้วก็จะมี การปรับโครงสร้างปฏิรูปการคลังในเดือนพฤศจิก
ครับผม
มี ไทม์ไลน์อะไรมาชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยหุ้นก็ตอบรับในเชิงบวกยืนประมาณ 1275 ถึง 1280 ของ SET Index เนี่ย
ใช่ ครับ
ยืนตรงเนี้ยแข็งสู้กันมาพอสมควรนะครับจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของต่างประเทศบ้างละที่หลังจากการเมืองในประเทศเราซะเยอะจากนี้สัปดาห์หน้าที่ต้องตามนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
คืนนี้เงินเฟ้อสหรัฐ
อืม
ตลาดคาด
ครับ
2.7 year on year
ครับผม
0.3 month on month ถ้าสูงกว่านี้ ตามเลขที่พูดไปเมื่อสักครู่นะถ้าสูงกว่านี้เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยมากไม่ได้
อา
นะครับแล้วก็สำหรับ ศุกร์หน้าคืนวันศุกร์หน้าอันนี้คือคืนนี้คือศุกร์นี้
ครับ ครับผม
ซึ่งไม่รู้ว่าอัดเทปอะไรยังไงซึ่งเราคงได้เห็นกันคือถ้ามันสูงกว่า 2.7 กับ
ครับผม
0.3 year on year month on month เนี่ยเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเยอะไม่ได้ตลาดอาจจะตอบรับในเชิงลบนะครับส่วนศุกร์ที่กำลังจะถึง
ครับผม
ตัวเลขจ้างงาน
ใช่ ครับ
non farm payroll นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ้นเดือนนี้มันจะมีเรื่องของความเสี่ยง
ครับ
รัฐบาลสหรัฐจะชัตดาวน์หรือเปล่าเพราะต้องผ่านงบประมาณ
อ๋อ
อะไรก็ว่ากันไปซึ่งก็คิดว่าน่าจะผ่านได้
ครับผม ครับ
แล้วก็ China Golden Week ก็คือหยุดยาวเนาะ
อื เดี๋ยวต้นเดือนตุลานะครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้น 3เรื่องฮะที่ต่างประเทศไอ้ China Golden Week เกี่ยวกับเรายังไง
ครับ
ดูซิคนจีน
นักท่องเที่ยวมาไหม
จะ มาไหมมาเยอะไหม
นะครับ ใช่ครับ
นะเพราะหลังจากนั้น Quick Big Win ผ่านไปแล้วก็จะเป็นเรื่องต่างประเทศเป็นหลักและอีกเรื่องนึงที่น่าจะคุยกันอันนี้ก็คือเรื่องเงินลึกลับ
ครับ
ผมว่าพี่ลองน่าจะดูข่าวดูอะไรตามอยู่เงินลึกลับ
อ๋อ ครับผม
บาทที่แข็งเหลือเกินมันมาจากไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับภาพรวมประมาณนี้ก่อนพี่ลองมียังไงฮะหุ้นสหรัฐทองคำหลังจากเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อมันออกมาแย่เนี่ยเรายังไงดีฮะทองคำกับเพราะเห็นย่อนะใช่ไหมกับหุ้นสหรัฐ
ครับ อา ครับผม ครับ ใช่ ครับ คือความกังวลในแง่ของตัวต่างประเทศเนี่ยนะครับ คือบรรยากาศณตอนนี้เนี่ย
ครับ
คือมันเริ่มตึงๆในแง่ของหุ้นที่จะขยับขึ้นต่อหรือว่า
อืม อืมอืม
sentiment นะครับในแง่ของธีมพวก
ครับ
AI พวกชิปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศมันคล้ายๆกับเป็นเหมือนกับฟองสบู่
อืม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 ครับครับ
.com เล็กๆละนะครับเพราะว่าบริษัทไหนแค่ประกาศไปลงทุน AI ลงทุนใน
อ่าอ่า
พวกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับราคาหุ้นมันตอบรับในเชิงบวกนะครับมันย้อนกลับไปเหมือนบริษัทไหนจะทำ .com นะครับจะทำ e-commerce หุ้นก็พุ่งขึ้นไปตอบรับ 4-5% ในวันเดียวนะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นช่วงที่เริ่มมีความชัดเจนแล้วเกี่ยวกับฟองสบู่ในแง่ของพวกเทคโนโลยีหรือว่า
ครับ น่ากลัว
AI นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณโดยประธานเฟดเองเลยนะครับเขาบอกว่า
อืม เขาพูดเลยว่าแพงอ่ะใช่ไหม
valuation เริ่มแพงนะอันนี้เนี่ยเป็นตัวเตือนที่แบบในภาพทางเทคนิคเนี่ย don't fight the Fed ครับ
อ่าไฟเวท
นะครับเพราะนั้นเนี่ยสัญญาณตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นภาพในเชิงลบแล้วก็น่าจะกดดัน sentiment เนี่ยอีกสักระยะหนึ่งแถม seasonal ครับเดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีเลยสำหรับตลาดหุ้นโลกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันพร้อมครับที่จะมีอะไรมา trigger แล้วก็จะทำให้ตลาดเนี่ยมัน crash ครับ
อืมอืมอืม
มองไปภาพ crash เลยนะครับเพราะว่าในแง่ของเดือนตุลาคมเนี่ยมันมักจะเกิดอะไรที่แบบเป็นอีเวนต์แบบแปลกๆแล้วก็มีอีเวนท์ที่เราคาดไม่ถึงนะครับเพราะนั้นอยากให้นักลงทุนระมัดระวังในแง่ของความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการขึ้นต่อของตลาดหุ้นสหรัฐหรือการกระแทกแรงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบนี้ครับผม
โอ้คือมองว่าอาจจะมีพักฐาน
ใช่
และพักฐานแบบนี้6,000ผมไม่รู้6,000เท่าไหร่แล้วนะ
ครับ
มันจะพักถึงยังไงฮะพี่ลอง
สำหรับดาวโจนส์เนี่ยนะครับก็เล็งไว้แถวๆประมาณ 45,000 ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในตัวของ S&P 500 เนี่ยนะครับก็ ตัวของ S&P 500 นะครับณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,600 เพราะนั้นก็ 6,000 เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงไปได้นะครับในขณะที่ตัวของ NASDAQ เนี่ยก็ แนวรับที่มองไว้ก็ประมาณ 21,800 22,000 เพราะนั้นก็แกปเนี่ย 7-8%
อืมเจ็ด
นะครับสำหรับตลาดโอ้โหซึ่ง
ก็ถือว่าเป็น correction
ใช่แล้ว ถ้าตลาดลง7เนี่ยหุ้นบางตัว
มันอาจจะลงแรงกว่า
อาจจะลง10 15หรืออาจจะเห็นอะไรที่แบบช็อกเกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังแล้วก็เรียกว่า ตามในแง่ของตัวต่างประเทศเพราะว่าในบ้านเราเองเนี่ยข่าวในเชิงลบไม่ค่อยมีละ
ครับ
นะครับน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าต่างประเทศเนี่ยจะแรงขนาดไหนแล้วความต่อเนื่องในแง่ของแรงขายเนี่ยจะเข้ามาบ้านเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาบาทแข็ง
อืม
จริงแต่นักทุนต่างชาติไม่ได้ซื้อ
อืม
นะครับบาทเริ่มอ่อนกลับมาสำหรับรอบนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีสัญญาณของการดึงกลับครับ เพราะค่าเงินเยนครับล่าสุดพุ่งขึ้นมานะครับเร็วมากนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นตัวเตือนว่ามันมีการขยับในแง่ของโฟลว์เนี่ยนะครับกลับไปถือในดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ต้องติดตามแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันมีตัวเตือนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทองคำที่ขึ้นไปถึงเป้า
อืม อืม
3,800 นะครับหุ้นที่ส่งสัญญาณเตือนว่าแพงเกินไปดอกเบี้ยมีโอกาสไม่ลงอีก
อืม
โอ้โหคือมันเป็นอะไรที่แบบเอ๊ะแล้วจะเอาอะไรมาขึ้นต่อดีสำหรับตลาดหุ้นโลก
อืมน่าสนใจ
นะครับเพราะนั้นมันเลยเหมือนกับตึงตัวแล้ว เหมือนกับเตรียมร่างจะแหลกสลายหรือร่างจะระเบิดหรือเปล่านะครับในฝั่งของหุ้นเพราะนั้นเนี่ยจับตาแล้วก็ต้องติดตามให้ดีครับสำหรับตลาดในรอบนี้ส่วนหุ้นไทยนะครับยังประคองตัวไม่หลุด
อืม
1,280 จุดได้นะครับแต่ว่าถ้ายืนไม่อยู่จริงแล้วการดีดกลับมันไม่แข็งแรงพอเนี่ยนะครับ SET Index สามารถลงไปได้ถึงโซน 1,240 นะครับตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแนวของการ rebound แนวของการดีดกลับในระยะสั้นกว่าเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะประคองตัวนะครับ sideway แล้วรอข่าวในเชิงบวกหรืออยากเห็นครับ break high ให้ได้
อืมอืมอืม
1,310 จุดครับ จะเป็นการขึ้นต่อแล้วก็การขึ้นไปเรียกว่าแรลลี่แบบเร็วมากๆสำหรับตลาดหุ้นไทยเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักษณะของการ ลงมาแล้วเป็นการฟอร์มของคลื่นขาลงหรือเปล่านะครับในภาพทางเทคนิคหรือจะเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นต่อหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเนี่ย ดูนะครับที่ 1,310 เบรกขึ้นไปได้ไหมกับการลงมาประคองแล้ว 1,240 เนี่ยเอาอยู่หรือเปล่าเพราะนั้นเนี่ยณระดับปัจจุบันนะครับ upside ค่อนข้างจำกัด downside เปิดนิดนึงเพราะนั้นอาจจะต้องไปตั้งรับกันด้านล่างน่าจะดีกว่าสำหรับในฝั่งของตลาดหุ้นไทยครับผม
อืมอืมน่าสนใจฮะสำหรับสถิติเดือนตุลาคมเพราะนั้นเมื่อกี้พี่ลองกับผมมีแตะแล้วเงินลึกลับ
ครับ ครับ
ผมเล่าอย่างนี้ฮะคลิปนี้อาจจะพูดเรื่องนี้เยอะหน่อย
ได้เลยครับ
คือเงินลึกลับเนี่ยมันทำให้บาทแข็งเพราะว่า
ใช่ครับ
โดยรวมเนี่ยการ เข้ามาของเงินมันก็มาทั้งการค้าส่งออกนำเข้า
ครับ อืม
บริการอันที่สอง บริการคืออะไรท่องเที่ยวครับ
ครับผม
ท่องเที่ยวคนไปเที่ยวข้างนอกหรือเขามาเที่ยวเราส่วนใหญ่แล้วเขามาเที่ยวเราจะเยอะ
ครับ
เพราะนั้นการค้าช่วงนี้มันเร่งส่ง
อืม
ก่อนทำ tariff
ใช่
มันก็ควรจะเกินกับเกินถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่ import อะไรไปบ้างแล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวจีนมาน้อย
อืมใช่
ไอ้ตรงนี้มันเลยขาดเพราะนั้นเนี่ย การค้าบริการแล้วก็อันที่3เงินทุนเคลื่อนย้ายก็คือ
ครับ
ซื้อหุ้นไทยซื้อบอนด์ไทย FDI ไทยซึ่ง
ครับ
มันเป็นขายมาตลอดมันไม่ได้เยอะมันเพิ่งมาเริ่มเยอะในช่วงหลังๆที่หุ้นขึ้นมา200จุด
ครับผม
ให้เข้าใจง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้น3อย่างนี้การค้าบริการแล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ย มันก็ เกินบ้างขาดบ้างในแง่ของโฟลว์ที่ไหลเข้ามามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มันมีตัวหนึ่ง
ครับ ใช่
NEO
ครับ
Net Error and Omission หรือภาษาไทยเขาเรียกว่า ความคลาดเคลื่อน
อืม
หรือเงินที่ไม่ทราบที่มา
ครับ
ตัวเลขน่าสนใจมากไอ้เงินที่ไม่ทราบที่มาเนี่ย เชื่อไหมฮะ เกือบ 100% นะของดุลชำระเงินที่เราแบบเน็ตและการค้าบริการ เงินทุนเคลื่อนย้ายคือไอ้สามอันเนี้ยบวกกับ ความคลาดเคลื่อนเนี่ย
ครับ
มันก็จะได้เป็นดุลชำระเงินถูกไหมเป็นก้อนสุดท้ายเป็นตัวผลลัพธ์
ก้อนอีก ครับ
แต่ไอ้ดุลชำระไอ้ความคลาดเคลื่อนเนี่ยถ้าเอามาคิดเป็นในดุลชำระเงิน เกินไปแล้ว60 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นไอ้3อันแรกการค้าบริการ แล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยน้อยมากแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้
ครับ อืม
error เนี่ยของเรามันใหญ่
ครับ
ซึ่ง error มันใหญ่เพราะอะไร มันอาจจะมาจากคริปโตหรือเปล่า
ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันอาจ ไม่ก็ไม่แน่ใจหรือมันเป็นเงินพูดกันตรงๆเงินเทาหรือเปล่า
ครับ ครับ
หรือเงินฟอกหรือเปล่าคือไม่รู้เลยฮะ
ครับผม
ซึ่งตามได้ในบทวิเคราะห์ของผมนะครับผมมีออกไปว่า error and omission เนี่ย มันใหญ่มาก เคยบางช่วงเกิน 100% ด้วยนะ
ครับ
คือ3อันแรกบน3อันบนเน็ตกันแล้วเป็นเงินไหลออกซึ่งเงินไหลออกบาทคนจะอ่อนถูกไหมเพราะมันไหลออก
ใช่ ครับ
แต่มันมีไอ้ก้อนเนี่ย net error neo เข้ามา
อืมครับ
พันเป็นหมื่นกว่าล้านและเป็นหลักดอล
โอ้โฮ
คือใหญ่มาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจฮะว่าทางภาครัฐเขาจะแก้เรื่องนี้ไงซึ่งอันนี้เราเรียกว่าเงินลึกลับเพราะเราไม่รู้ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้เราไม่ชัวร์ไม่มีใครรู้นะฮะคริปโต
ครับ ใช่
เงินเทาไม่มีใครรู้ความจริงว่ามันคืออะไร
ครับ
แต่ทางแบงก์ชาติเขาก็พยายามจะชี้แจงว่าจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แค่นั้น
อืม
มันอาจจะเป็นเงินตรงนั้นก็ได้หรือมันอาจจะเป็นเงินที่บันทึกข้าม
รายการพวก
อะไรของอะไรต่างๆ
ที่อ่านเจอนะครับเอาแบบขาวๆหน่อยก็
<laughs>
นะครับก็จะเป็นพวกรายการที่แบบบริษัทปิโตรเคมีไปซื้อสินค้าหรือว่ามีเรื่องของดุลชำระเงินเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นเหลื่อมๆอะไรกันของเขา
timing นะครับในแง่ของชำระแล้วก็รับรู้นะครับเรื่องของรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามว่า ทางกระทรวงการคลังใช่ไหมครับมีมุมมองอย่างไรแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยจะคุยกันไหมนะครับกับคลังนี่ก็เป็นคีย์สำคัญนะครับแล้วต้องไม่ลืมนะครับว่าวันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยผู้ว่าคนใหม่แล้ว
อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูท่าทีแล้วครับว่าจะมีมุมมองอย่างไรกับเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของ net interest margin ที่แบบเอ๊ะส่วนต่างมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับตรงนั้นก็เป็นหน้าที่แล้วก็เหมือนเป็นธีมหลักด้วยนะครับของผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับที่จะเรียกว่าวางในเรื่องของนโยบายซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะกระทบกับหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เพียงแต่ว่าจะทำอย่างไรให้นักลงทุนเชื่อว่าเฮ้ยกระทบไม่เยอะหรอก
อืม อืม
หุ้นไม่น่าลงแรงหรอกนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นคีย์สำคัญสำหรับผู้ว่านะครับที่จะเข้ามาในช่วง ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับผม
เพราะนั้นสำหรับผมนะครับ
ครับ
หุ้นที่เลือกในสัปดาห์นี้
ครับ
เนื่องจากเขาต้องมีการเร่งแก้เงินลึกลับตรงนี้แล้ว
ครับผม
บาทเริ่มอ่อน
อ่า
บาทเริ่มอ่อนบาทเริ่มอ่อนเพราะว่าเขาแบบ ต้องการจะไม่ให้มันแข็งไปมากกว่านี้แล้วสกัดบาทแข็ง
ครับ
เพราะว่าเงินลึกลับมันเข้ามาเยอะมากจนมันแข็งไปหมดเลยทั้งที่เศรษฐกิจเราไม่ได้ใช่ว่าจะดี
ใช่ครับ
หุ้นที่ได้ประโยชน์ต้องเป็นหุ้นที่เล่นบาทอ่อนผมขอเลือกหนึ่งตัวคือฮาน่า
ครับผม
ส่งออก
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าผมรู้สึกว่าอันนี้ trading นะฮะ trading หนึ่งตัวแล้วก็ถ้ามาของการมาของคุณวิทัย
ครับ
หนึ่งในวิธีสกัดบาทแข็งคือทำให้ดอกเบี้ยเราต่ำๆลดดอกเบี้ยแน่นอนลดดอกเบี้ยแน่นอนเพราะขอไฟแนนซ์ตัวหนึ่งของผมเป็นติดล้อเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ของผม
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ฮาน่าติดล้อนะของพี่ลองคิดไงฮะ
ครับผม ก็ในฝั่งของตัว HANA เนี่ยก็ค่อนข้างชอบอยู่แล้วนะครับในแง่ของโครงสร้างราคานะครับก็ราคาเนี่ยอาจจะมีถอยลงไปแถวๆใกล้ๆ24นะครับแต่คิดว่าตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่ดีนะครับส่วนแนวต้านก็เล็งไว้ที่27นะครับสำหรับตัวของ HANA ในขณะที่ตัวของติดล้อเนี่ยนะครับ รอบนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับติดล้อก็อาจจะดูแนวรับที่20 นะครับแล้วก็แนวต้านที่21กับ
อืม ครับ
21.5 นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับที่ในฝั่งของทางเทคนิคเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังชอบในตัวของ KTC เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันมีภาพของการยกจุดต่ำสูงขึ้นนะครับแล้วก็แนวรับที่29เนี่ยไม่หลุดนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างฐานที่บริเวณ30นะครับ
ครับ
มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปที่32 33หรือว่าเป้าหมายที่34ได้นะครับสำหรับตัวของKTC นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีสัญญาณทางเทคนิคนะครับอันนี้จะไม่มี Fundamental นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของ Sentiment ล้วนๆเลยนะครับก็คือตัวของทีม G ครับ
ทีม G
ใช่ครับคือตัวของทีม G เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ Sentiment ในแง่ของตัวเขาเรียกวิศวกรนะครับไอ้หลุมที่ไอ้ตัวของโรงพยาบาลวชิระเนี่ยนะครับมันต้องแก้ปัญหาแล้วก็มันต้องใช้ในเรื่องของวิศวกรก็อาจจะมีเข้าไปได้เรื่องของ
อืม <laughs>
sentiment ในแง่ของการตรวจรับงานการเป็นที่ปรึกษานะครับเพราะว่าราคาหุ้นในวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าขยับขึ้นมาแต่ว่าสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นการทำ double bottom ซึ่งมีโอกาสที่ราคาหุ้นเนี่ยสามารถขึ้นไปได้ถึงโซน 4 บาทเลย เพราะนั้นจับตาดูครับสำหรับตัวของทีม G นะครับแล้วก็วางแนวรับสำคัญไว้หน่อยนึงนะครับสำหรับคนที่เข้าไปแล้วหรือว่าอาจจะรับในแง่ของการย่อนะครับรอบนี้จะต้องไม่หลุดแนวรับที่ 3.10 นะครับถ้าเห็นตัวของทีม G เนี่ยต่ำกว่า 3.10 ขาย stop loss ออกมาทันทีนะครับก็ฝากไว้ 2 ตัวในภาพทางเทคนิคครับ KTC แล้วก็ทีม G ส่วนภาพของพื้นฐานคุณกันก็มองเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นคีย์สำคัญนะครับแล้วก็บาทอ่อนนะครับเพราะนั้นธีมพวกนี้พอมันกลับมามันต้องมีหุ้นอยู่ในโพยอยู่แล้วนะครับฮาน่าแล้วก็ติดล้อแล้วก็ปิดท้ายด้วยราคาทองคำครับแนวต้านที่ 3,800 เหรียญที่ขึ้นไปทดสอบนะครับในรอบนี้เนี่ยเริ่มมีสัญญาณของการ take profit แล้วนะครับเพราะนั้นราคาทองคำจับตาครับเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ราคาทองคำจะย่อลงนะครับไปทดสอบแนวรับแถวๆ 3,600 นะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดสำหรับการตั้งรับหรือว่าเข้าซื้อนะครับซึ่งก็อาจจะมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับในตัวของทองคำเพราะนั้นก็จับตาแล้วก็ติดตามในแง่ของความเสี่ยงนะครับในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วพบกันได้ใหม่ในครั้งถัดไปกับลองคุยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ